เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2024 หัวข้อ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงลุกขึ้น ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 7 ข้อที่ 6 6 ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงลุกขึ้นด้วยความกริ้ว ขอทรงลุกขึ้นสู้ความเกลี้ยกล่อมของคู่อริข้าพระองค์ ขอทรงตื่นขึ้นเพื่อข้าพระองค์ พระองค์ทรงกำหนดการพิพากษา อ่านพระคัมภีร์ 2 ซามูเอล บทที่ 22 ข้อที่ 7 ถึง 10 7 เมื่อมีความทุกข์ลำบาก ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ ข้าพเจ้าทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้า และเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกันของพระองค์ 8 แล้วแผ่นดินก็สั่นสะเทือนและโคลงเคลง รากฐานของฟ้าสวรรค์ก็หวั่นไหว และสั่นสะเทือนเพราะพระองค์กริ้ว 9 ควันออกไปตามช่องพระนาสิกของพระองค์ และเพลิงผลาญออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ถ่านก็ติดเปลวไฟมาจากพระองค์ 10 พระองค์ทรงโน้มฟ้าสวรรค์ลงด้วยและเสด็จลงมา ความมืดทึบอยู่ใต้พระบาทของพระองค์ เนื้อหา ในการอ่านพระคัมภีร์ของเราในวันนี้ เราเห็นว่าเมื่อพระเจ้าได้ยินเสียงร้องของลูกๆของพระองค์และลุกขึ้นมาช่วยคนนั้น แผ่นดินโลกทั้งใบจะสั่นสะเทือน และรากฐานของสวรรค์จะสั่นสะเทือน นั่นหมายความว่าเมื่อพระเจ้าก้าวเข้าสู่สถานการณ์ใด ผลกระทบของพระองค์จะรู้สึกได้ทันที ท่านรู้หรือไม่ว่าเป็นไปได้ที่ท่านจะขอให้พระเจ้าลุกขึ้นมาช่วยท่าน สดุดี บทที่ 144 ข้อที่ 5 ถึง 6 กล่าวว่า 5 ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงโน้มฟ้าสวรรค์และเสด็จลงมา และขอทรงแตะต้องภูเขาทั้งหลาย เพื่อให้มีควันขึ้น 6 ขอทรงให้สายฟ้าแลบ ทำให้พวกศัตรูกระจัดกระจาย ขอทรงแผลงศรของพระองค์ ทำให้พวกเขาแตกหนี เมื่อการต่อสู้ที่ท่านกำลังเผชิญนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ท่านจะรับมือไหว และท่านต้องการการแทรกแซงจากพระเจ้าอย่างเร่งด่วน ท่านสามารถขอให้พระเจ้าลุกขึ้นและเสด็จลงมายังโลกเพื่อท่านโดยเฉพาะ และพระองค์จะทรงทำเช่นนั้น พระเจ้าทรงประทับบนสวรรค์และควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลก เพราะโลกเป็นที่รองพระบาทของพระองค์ อย่างไรก็ตาม เป็นครั้งคราว เมื่อลูกๆของพระองค์เผชิญกับการต่อสู้ที่ยากลำบาก พระองค์ก็ทรงลุกขึ้นและลงมาต่อสู้เพื่อพวกเขาด้วยพระองค์เอง สดุดี บทที่ 68 ข้อที่ 1 ถึง 2 กล่าวว่า 1. ขอพระเจ้าทรงลุกขึ้น ให้บรรดาศัตรูของพระองค์กระจายไป ให้บรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์หนีไปต่อพระพักตร์พระองค์ 2. ควันถูกขับไปชั้นใด ก็ขอทรงไล่เขาไปชั้นนั้น ขี้ผึ้งละลายต่อหน้าไฟชั้นใด ก็ขอให้คนอธรรมพินาศต่อพระพักตร์พระเจ้าชั้นนั้น เมื่อท่านรู้สึกท้อแท้ และสิ่งที่ท่านต้องการคือให้ศัตรูของท่านกระจัดกระจาย จงร้องทูลพระเจ้าและกล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงลุกขึ้น พระองค์ตรัสในสดุดี บทที่ 50 ข้อที่ 15 ว่า 15 และจงร้องทูลเราในวันยากลำบาก เราจะช่วยกู้เจ้า และเจ้าจะถวายเกียรติแก่เรา ย้ำว่าท่านควรร้องเรียกพระองค์ในวันที่มีปัญหา และพระองค์จะทรงตอบท่าน จากพระคัมภีร์และประสบการณ์ส่วนตัว ผมได้ค้นพบว่าเมื่อใดก็ตามที่ลูกๆของพระเจ้าที่แท้จริงเผชิญกับสถานการณ์และสถานการณ์ที่มากมาย และเขาหรือเธอร้องขอให้พระเจ้าลุกขึ้นและต่อสู้ พระเจ้าจะทรงปรากฏพระองค์เสมอ ใน 2 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 19 ข้อที่ 14 ถึง 19 กษัตริย์เฮเซคียาร้องทูลพระเจ้าเมื่อกองทัพใหญ่จากราชาแห่งอัสซีเรียตัดสินใจทำสงครามกับยูดาห์ เฮเซคียาทราบว่ายูดาห์ไม่มีทางสู้กองทัพอัสซีเรียที่แข็งแกร่งได้ ดังนั้นพระองค์จึงรายงานเรื่องนี้ต่อพระเจ้า 14 เฮเซคียาทรงรับจดหมายจากมือของผู้สื่อสารและทรงอ่าน และเสด็จขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์ และเฮเซคียาทรงคลี่จดหมายนั้นออกเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ 15 และเฮเซคียาทรงอธิษฐานเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ประทับเหนือเหล่าเครูบ พระองค์แต่องค์เดียวทรงเป็นพระเจ้าแห่งบรรดาราชอาณาจักรของแผ่นดินโลก พระองค์ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก 16 ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงเงียบพระกรรณสดับ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอเบิกพระเนตรมองดู และขอทรงฟังถ้อยคำของเซนนาเคริบซึ่งเขาได้ส่งมาเย้ยพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ 17 ข้าแต่พระยาเวห์ เป็นความจริงที่พระราชาแห่งอัสซีเรียได้ทำให้ประชาชาติและแผ่นดินของพวกเขาร้างเปล่า 18 และได้เหวี่ยงพระของพวกเขาลงในกองไฟ เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่พระเจ้า เป็นแต่ผลงานของมือมนุษย์ เป็นไม้และหิน เพราะฉะนั้นจึงถูกทำลาย 19 ฉะนั้นบัดนี้ ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยพวกข้าพระองค์ให้พ้นมือของเขา เพื่อราชอาณาจักรทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลกจะทราบว่า พระองค์คือพระยาเวห์ ทรงเป็นพระเจ้าแต่องค์เดียว พระเจ้าทรงลุกขึ้นเพื่อยูดาห์ และในคืนนั้น ทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็เข้าไปในค่ายของกองทัพอัสซีเรียและสังหารทหารไป 185,000 นาย เฮเซคียาไม่จำเป็นต้องรวบรวมกองทัพเพื่อต่อสู้กับอัสซีเรียด้วยซ้ำ พระเจ้าทรงดูแลพวกเขาเอง ท่านที่รัก อย่าสิ้นหวังเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ จงร้องทูลพระเจ้า และพระองค์จะทรงลุกขึ้นเพื่อช่วยกู้ท่าน ประเด็นการอธิษฐาน โอ้พระเจ้า โปรดลุกขึ้นและต่อสู้เพื่อข้าพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน